นี่ให้มาดูแห้วใหญ่ นี่พี่สุมนพี่สมัยมีทองคำเขาขยายกิจการครับ จาก2งานเมื่อรุ่นที่แล้วตอนนี้กลายเป็น1ไร่โดยประมาณนะครับ เริ่มงมที่5 เดือนกว่าๆครับ ดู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 แงะมาที โอ้โห แน่นปึ๊ก ใหญ่ปั๊บ โอ้โห แห้วดี ศรีประจันที่หนองไร่น้ำนี้ อะไรจะเกิดขึ้น ไม่รวยรอบนี้จะรวยรอบไหนครับพี่ นี่ขนาดแห้วยังไม่ได้อายุนะเนี่ย5 เดือนกว่า5 เดือนครึ่ง ใหญ่มากครับ ใหญ่กว่ารุ่นที่แล้วใช่ไหมพี่ ใหญ่กว่าอีก ดกกว่าไหม
แต่เรื่องดกทุกปีแล้วดกกว่า
อ๋อ ปีที่แล้วดกกว่า แต่ว่าปีนี้ใหญ่กว่า
เดี๋ยวมันก็ดอกมันเสมอ
ครับ ของพี่สุมนพี่สมัยที่หนองไร่น้ำนี้ สูตรลับเฉพาะนี่ ใหญ่ครับพี่ ดกใหญ่ หนา หนัก แห้วดีศรีประจันที่หนองไร่น้ำนี่ครับ สุดยอด